สวัสดีครับวันนี้ รายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกนะครับก็มาพบปะกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีหลายประเด็นด้วยกันนะครับที่จะต้องมีการทำความเข้าใจชี้แจงสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับไปเรื่องแรกในเรื่องของกรณีสถานการณ์น้ำท่วมนะครับและก็ข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมนะครับก็ต้องขอ ฝากไปในเรื่องของบุคคลที่อาจจะไม่หวังดีนะครับก็มีการบิดเบือนข้อมูลน้ำท่วมสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตรงนี้ก็ต้องขอไว้ด้วยนะครับและก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามข้อมูลข่าวสารจาก ส่วนราชการอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยานะครับหรือว่าติดตามทางแอปพลิเคชันต่างๆจากรัฐบาลนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสี่แอปพลิเคชันรู้ทันสถานการณ์น้ำนะครับของกรมบรรเทาสาธารณภัยนะครับกรมทรัพยากรน้ำกรมชลและก็ พีม็อกนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการ สั่งการนะครับและก็ลงพื้นที่ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ประสบอุทกภัยหลายจังหวัดนะครับซึ่งไล่ตั้งแต่การเดินทางไปที่สุโขทัยนะครับเพชรบุรีครับแล้วก็เมื่อวานที่จังหวัดนนทบุรีนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีทุกคนนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ขอยืนยันนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยจะไม่เหมือนกับปี ห้าสี่ อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้มีการวางแผนมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ยังใช้ข้อมูลดาวเทียมของสำนักงานจิสด้านะครับในการบริหารจัดการน้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่จิสด้าได้รายงานนะครับและก็ได้ลงพื้นที่ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยจะไม่เหมือนปี ห้าสี่ อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะต้องมีการเตรียมการและก็พี่น้องประชาชนก็จะต้องมีความพร้อมในการ ป้องกันนะครับในการติดตามข้อมูลข่าวสารจากสถานการณ์น้ำท่วมด้วยนะครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสสามรอบที่สองนะครับและโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ซึ่งวันนี้กระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการโอนเงินสนับสนุนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งรอบที่สองนะครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของวันที่สี่ตุลานะครับโครงการคนละครึ่งและยิ่งใช้ยิ่งได้ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงกับ Food Delivery ได้ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับซึ่งเป็นการ อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งโครงการเหล่านี้นะครับเป็นโครงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะคนละครึ่งเป็นโครงการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนคิดนะครับและก็ดำเนินการมาและก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับในส่วนเรื่องต่อไปนะครับในเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติงบกลางจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับในการขยาย โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดหก ล้านคนนะครับออกไปอีกหนึ่งปีนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนก็จะได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับและก็ค่าอุปโภคบริโภค และก็ในส่วนของค่าเดินทางต่างๆนะครับ ค่าคนพิการก็จะได้ด้วยซึ่งตรงนี้นะครับก็ รัฐบาลก็ได้มีการอนุมัติไปแล้วนะครับรวมไปถึง ยังได้มีการทบทวนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เนื่องจากว่าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงในในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ตกหล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งในการไปดู ในส่วนที่ตกหล่นนะครับเพื่อให้ครอบคลุมพี่น้องประชาชนช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยมากขึ้นนะครับในส่วนเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของประชาชนนะครับ ที่ถูกหลอกผ่าน SMS ต่างๆและก็ทาง Facebook ทางแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกำชับสำนักงานตำรวจแห่งชาติศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและก็คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะครับกสทชนะครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการไปนะครับก็สามารถที่จะจับกุมผู้กระทำผิดได้หลายคนนะครับและก็ ท่านนายกรัฐมนตรียังย้ำนะครับว่าจะต้องดำเนินการเอาผิดและก็กวาดล้าง กลุ่มคนที่กระทำเรื่องนี้โดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและก็เรื่องสุดท้ายนะครับในเรื่องของการประชุมศบศที่ผ่านมานะครับมีประเด็นที่มีการเห็นชอบสองเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องแรกนะครับที่ประชุมได้มีการเห็นชอบโครงการส่งเสริมและก็รักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการส่งเสริมและก็รักษาระดับการจ้างงานนะครับโดย ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับจะต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ หลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับก็คือว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินอุดหนุนให้กับนายจ้างนะครับเพื่อรักษาการจ้างงานจำนวน สามพัน บาทต่อหนึ่งลูกจ้างหนึ่งคนแต่ไม่เกินสองร้อยคนเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับโดย ใช้เงินอุดหนุนจาก คำนวณตามยอดการจ่ายจริงของทุกเดือนนะครับและก็พิจารณาจากจำนวนลูกจ้างที่นำส่งเงินสมทบนะครับประกันสังคม โดยจะจ่ายเงินอุดหนุนทุกวันทำการสุดท้ายของเดือนนะครับและก็นายจ้างจะต้องรักษาการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้านะครับซึ่ง โครงการนี้ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจะช่วย ภาค เอส เอ็ม อี นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้ช่วย ในส่วนของธุรกิจ ขนาดใหญ่ขนาดกลางไปแล้วนะครับวันนี้ก็ไปลงถึง เศรษฐกิจของ เอส เอ็ม อี นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องนะครับก็คือเห็นชอบในหลักการแนวทางการเปิดประเทศด้านการท่องเที่ยวนะครับโดยการ ขยายผลและพลิกโฉมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็น World Class Destination นะครับโดยเป้าหมายนะครับก็คือว่า ในส่วนของหลังจากที่รัฐบาลนะครับได้มีการทยอยเปิดประเทศทางด้านการท่องเที่ยวภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมาแล้วนะครับตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับซึ่ง ในส่วนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวถึง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับเดินทางเข้ามาเที่ยว มีเม็ดเงินเข้าประเทศถึง สองพัน กว่าล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ได้ผลมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการต่อไปที่ดำเนินการก็จะมีการ ในไตรมาสที่ สี่นะครับและก็ไตรมาสแรกของ ปีหน้านะครับก็จะดำเนินการเรื่องนี้นะครับโดยที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะเป็นคนรับผิดชอบนะครับและก็ ในหลักการง่ายๆนะครับในส่วนของการขยายผลพลิกโฉมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตท่องเที่ยวระดับ World Class ที่ผมกล่าวมาข้างต้นคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งล้านคนหรือเฉลี่ยวันละไม่น้อยกว่า ห้าพัน คนนะครับ เดินทางมาเที่ยวและก็มีเม็ดเงินเข้าประเทศถึง หกหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยมีการเงื่อนไขสำคัญในการจะต้องมีการคลายล็อกบางอย่างนะครับซึ่งทั้งแปดประการเนี่ยจำนวนแปดประการเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วหลายประการนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการลดวันกักตัวเหลือเจ็ดวันนะครับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับหนังสือเดินทางหรือ ซี โอ อี นะครับที่มีปัญหาที่ผ่านมาก็ได้รับการแก้ไขไปแล้วนะครับการอนุญาตให้เที่ยวบินพาณิชย์ของ ประเทศรัสเซียเข้ามาก็ดำเนินการแล้วนะครับซึ่งตรงนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ในแปด อย่างเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการพลิกโฉมภูเก็ตนะครับสู่สถานที่ท่องเที่ยวระดับ World Class นะครับ ภายใต้แนวคิด Supra นะครับและก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะครับ ซึ่งภายใต้แนวคิดกิจกรรมและเอกลักษณ์ไทย ยี่สิบหก ประการนะครับในส่วนนี้นะครับก็มีการ ขออนุมัติงบประมาณจำนวน สองพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะต้องมีการนำเข้าสู่การพิจารณาในคณะรัฐมนตรีอีกต่อไปนะครับซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้ดำเนินการเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจะสามารถที่จะพลิกฟื้นหรือว่าพลิกโฉมประเทศไทยได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดชมรายการนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ